นั่งอยู่เฉยๆก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมามองอยู่ข้างหลัง หาไปหามาก็ไม่เห็น คุณผู้ชมเห็นเลยไหมครับ นั่น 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 ที่ปลายนิ้วชี้ผม นี่ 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 ตรงนี้ ต๊ะเอ๋ มีอะไรเอ่ย มาแอบมองเขาเนี่ย ใครเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ ใครนะ มาทำอะไรนะ ขอดูหน่อยดิ อะไรเอ่ย อุ้ย มาทำไมตรงนี้เนี่ย มีแมวมองด้วย เขามองอะไรนะ เย้ ลงมาเลยเร็ว มาดิ มาดิ มาเร็ว มาดิ มาหรือเปล่า อยากมาไหม แต่ใครนะมาแอบมองเขาเนี่ย มาทำไมเนี่ย ฮะ เร็วๆ ลงมาแล้ว มาดิ